วันนี้เราจะเดินทางไปไหนพี่
ไปขึ้นไปแม่สลองครับ
เรามากี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
เห็นฮะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วครับผม
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นที่ล้อหลังเนี่ยเห็นไปทำงงงับในโบสถ์เนี่ย
ยางรั่วครับอีกแล้ว
แล้วไปลงไอ้นี่เรื่องคาถายังเนี่ยให้ให้เหนียวอ่ะยางอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ลงคาถาในโบสถ์นี่ต้องลงมหาอุดนะพี่
เออ
พี่ลงมหาอุดหรือยังอ่ะ
ลงแล้ว
โบสถ์เนี่ยก็ต้องมีมหาอุดนะไม่งั้นเดี๋ยวรั่วอีกนะ
เดี๋ยวไปเติมลมไอ้นั่นหน่อยไอ้ร้านปะยางอ่ะที่มอไซค์อ่ะเติมลมหัวใหญ่
อ่า อ่าไปกินขาหมูมันโถ
ขาหมูมันโถที่แม่สลองครับ
จะ จะจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
ถึงกี่โมงไม่รู้ครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวจะเดินทางไปแม่สลองต่ออันนี้ก็อยู่ที่ วัดที่เรานอนเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันต่อครับผม เอาตรงนี้เหรอ ไปหน่อยดิ ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย พี่เบิ้มก็มา ขาอ่อนครับคนนี้ ต้องต้องเติมลมหน่อย อ่านี่นี่นี่ต้องมาชิมนะ โอ้โห
ปิ้งบ้านป้าสุม
อ่าบ้านป้าอะไรนะ
ป้าสุม
ป้าซุมอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเนาะ โรงเรียนห้วย
ไม่เห็นผล
มาหินฝนโอ้โหเมื่อวานไปลองไอ้ตรงนั้นอะอะไรนั่นลาบแก่ล่ามาแล้ว
ล้างแกะล่าลองแล้วเหรอ
เมื่อเมื่อคืนนี้
อ๋อเนี่ย
อ่า ลองไปสองคำแต่เบียร์แล้วมันสองสามขวด
กินเบียร์มากกว่า
<laughs> นอนวัดนู่นเนี่ย นี่ร้านค้าเกิดขาดเหลืออะไรนะทัวริงก็มาแวะซื้อเสบียงได้ที่นี่เลยนะ แต่จะเดินทางต่อก็ตรงนี้แหละน่าจะครบที่สุดแล้วนะเอาเอาผมเอาหมูสองไม้ เอาข้าวเหนียวถุงนึง
ข้าวเหนียวสิบบาท
จ้ะ
หมูสองไม้
อ่าโอ้ดูดิน่ากินเลย
จ้ะ
โอ้โหนี่ผมมาคราวนี้นี่ผมหลอกล่อชาวบ้านนี่มากดติดตามผมได้หลายคนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไปต่อครับไปต่อเส้นทางขึ้นขึ้นลงลง จนจะถึงกิวสไตล์อีกสิบห้ากิโล สวยงามอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย
ยี่สิบครับ
เออเงาะจากไหนจ๊ะ
ในส่วนครับ
สวนใคร
เจ้าของข้างบนครับ
ปลูกที่นี่ปลูกเงาะเหรอ เอาให้โล
ผมให้ไปเลยนะเจ้าของไปหนึ่งครับ
ฮะ
แล้วเจ้าของครับ
อ๋อต้องรอเจ้าของมาขายเหรออ่ะเราขายไม่ได้เหรอ
ให้ไปครับ
ขายไม่เป็น เอาเจ้าของไปไหนอ่ะ
เจ้าของก็ลงมาอยู่ครับ
อ๋อ อ่าหยิบไปแล้วเรามาวางบนกิโลอ่ะนะ ให้มันพอดีกับเลขหนึ่งอ่ะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่อ่ะเอาหนึ่งกิโลก็พอดีกับเลขหนึ่งอ่ะ ถ้ามันเลยก็เอาเงาะออก ถ้ามันไม่ถึงก็เอาเงาะใส่ก็แค่นั้นอ่ะนะลูก ลองดูลองดู อ่ะพอแล้ว ว่าประมาณนี้เนี่ย อ่ะเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยโลนึงเนี่ย จะขายเลยไหม อ่าบอกเขาเนี่ยเวลาพ่อพ่อค้าตัวจริงมาเราก็บอกเนี่ย คนซื้อเขาบอกให้ชั่งตรงกับเลขหนึ่งก็คือหนึ่งกิโล นะอันเนี้ยไม่โกหก
ครับผม
โอเคขอบใจหลายเนี่ย
ครับ
เงาะบนสวนนี่แหละครับ
บนสวนสวนใครครับ
สวนพ่อผมครับ
ไงโอ้โหหวานกรอบเลยเนี่ย
ครับผม
ทางไหนก็ได้พี่ริมน้ำมาเลือกเอา มีศาลาหน่อย เดี๋ยวแวะกินข้าวเหนียวนะที่ซื้อมาข้าวเหนียวหมูหมูปิ้งนะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยวิวหลักล้านนะพี่นะ แค่ไหม
ลูกตัง
เสพบรรยากาศ
เดินป่า
ถึงแล้วครับบ้านกิ่วสไตล์คริสตจักรแห่งความรักกิ่วสไตล์ที่หนึ่งอันนี้คือพักพักเหนื่อยแล้วก็พักทำใจครับเตรียมขึ้นดอยแม่สลอง ไม่รู้ว่าชันขนาดไหน พักอยู่ที่ อะไรนะพี่
ไอ้คริสตจักร ศาสนาคริสตจักร
มันเป็นคริสใช่ไหม
คริสต์
คริสเป็นเหมือนโบสถ์นะ
เออเป็นโบสถ์
พอดีผมก็พักเข้าห้องน้ำตากผ้าหน่อยอันนี้คือพักพักเหนื่อยแล้ว หนาวใจเราใครจะให้ สามแยกข้างหน้านะครับเป็นสามแยกขวาที่จะไปดอยแม่สลอง แล้วข้างหน้าก็จะเป็นด่านนะครับด่านทหารตำรวจ ด่านความมั่นคงนั่นเนื่องจากเป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดน มาแล้วครับ กิ่วจะไหน ค้าลงตรงด่านนะ มาซื้อเสบียงอ่ะซื้อน้ำหน่อย แม่ค้าใจดีอะนี่เอาแตงโมให้กินด้วยขอบคุณมากนะครับ หวานเลยนะ หวานจริง อืม หวาน
在老师老板的项目盘那在这你那样的嘛
แตงโมจากไหนเนี่ย
下盘那在那节目在多久
ปลูกเองเหรอ เขาแถวบ้านปลูก
没有还一块钱那在腿那
เจ้าบ้าปู
อืม
一块没那不，
ผ่าแตงโมให้กินเลย
从哪里破灭要两面。
สุดยอดไหมสุดยอด ทำตัวให้น่าสงสารเขาไว้เราจะไม่อดตายนะพี่นะ
หืม
ทำตัวให้น่าสงสารเขาไว้เราจะไม่อดตายอ่ะ
เล็งไพ่ผมหน่อยเดียวกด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 ให้ผมพลาด
ด่านอะไรนะด่านกิวจะได จะพาเราขึ้นสู่ดอยแม่สลอง ของจริงแล้วครับ เริ่มสลับฟันปลาแล้ว <laughs> ตอนนี้เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ท้องฟ้าสดใสแดดดีจริงๆเบิ่มเนี่ยแน่นอนจริงเลยฟิตเปี้ย <laughs> อันนี้เขาเรียกงัดดอย พี่เบิ้มบอกเห็นเนินนะท้อ นู่น ยังมี ยังมีให้เล่นอีกวันนี้ ไปเรื่อยๆ โอ้โหทิวทัศน์ ไอ้ทางขึ้นกิ่วจะไดอะไรเนี่ย มันสวยนะทางก็ชันเลยข้างหน้านะ สวยงามดอยแม่สลองนะ ช่วงปลายฝน ต้นหนาวโอ้โหหมู่บ้านอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างบนนะ เกียร์เกียร์ เกียร์ที่แม่ให้มานี่หมดแล้วนะ เห็นเนินเลยอาจจะเป็นลมนะ เอาเอางานกันหน่อยลูกนี้ ตัวนี้ เจอเนินหลอกตาไปนิดหน่อย มีให้เล่นเป็นระยะระยะนะเนินเนี่ยพระธาตุทันใจ เดี๋ยวจะจอดรอพี่เบิ้มอยู่ตรงนี้นะ หน้าวัดพระธาตุทันใจ ครับ ค่ายทหาร ค่ายอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูป้ายพักก่อนตรงนี้รอ พี่เบิ้ม สุดยอดน่ะ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนลำปาง
ดันหน่อย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ดันที่หน่อย
ถึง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 แล้ว
ขอบคุณมากโอ้โหก๊อกสุดท้ายแล้ว
อ๋อพักก่อนพักก่อน โอ้โหดูถนนข้างล่างดิ มีถนนข้างล่างด้วย
妹儿啊，头你莫走，
ตรงนี้ก็เหมือนจุดชมวิวเลยนะเนี่ย
唱书歌官把你留，歌中有我对你的真情，
นี่เหมือนจุดชมวิวเลยนะครับสวยงามมากพี่เบิ้มสวยงามจริงเลยตรงนี้
歌中有你的温柔。
哥哥哥哥我不走，妹妹陪你到白头，陪你直到星星不眨眼，陪你直到月儿多山。
เหี้ยเอ้ยไก่ป่า แม่งบินผ่าน
你莫走，
我不走，
独个走，
拉过钩，
你莫走，
我不走，
千座碑。
地当铺。
ไปเลี้ยวเลยไปเลี้ยวเลยอ่ะ สวัสดีครับ
妹儿啊，头你莫走，
เดี๋ยวขึ้นแล้วรู้สึกเดี๋ยวขึ้นแล้วรู้สึก
唱书歌官把你留，歌中有我对你的真情，歌中有你的温柔。
พี่ใช้ได้เลย ของป่าของป่า พี่ต้องลอง อืม นุ่มอ่ะ พี่ต้องลอง
ฝรั่งเหรอ
ของป่า
พ่นยายังวะ
อืม ให้พลังงานนะพี่นะ
ฮะ
ให้พลังงานอยู่ นู่นพี่ต้องลงลง
ใช่พูดถึงว่าต้องไปขึ้นตรงไหนอีก
นู่นน่ะนู่นน่ะหมู่บ้านบนน่ะน่ะสันติคีรีนู่นน่ะขวานู่นเลย
อันนู้นหรืออันนู้น
ไกลสุดอ่ะ โอ้โห ไหลยาวเลยมึงเอ้ย ยาวไปยาวไป ข้างบนนั่นนะน่าจะเป็นหมู่บ้านสันติอะไรคีรีเนี่ยหมู่บ้านอะไรดอยแม่สลองน่าจะเป็นข้างบนน่ะ
เอ่อสวัสดีครับผมนายกิติพงษ์เมอร์โปนะครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่าผมเป็นคนเด็ดคนดอยนะฮะอยู่แม่สลอง
อ่าอ่า
ครับส่วนที่เห็นนู่นจะเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ตรงจาสายนะครับหมู่สิบสามดอยแม่สลอง
อ๋อ ใช่ไหม
ครับผม
ต้องขึ้นขึ้นเขาไปอีกเนาะ
ขึ้นเขาไปครับถ้าพี่วิ่งเส้นนี้ขึ้นไปก็
อ่า
จะเจอหลักกิโลอยู่ข้างหน้าเลยฮะขึ้นดอยไปเรื่อยๆปั่นขึ้นดอยไปเรื่อยๆพี่จะเจอหลักกิโลอันนั้นคือจะถึงแม่สลองแล้ว
อ่า อ๋อ
สันติคีรีหมู่บ้านสันติคีรีของแม่สลองครับ
ตรงแต่ตรงนี้ไปกี่กิโลได้
เอ่อประมาณถ้าพูดถึงกี่กิโลใช่ไหม
ตรงนี้กี่กิโล ครับครับ
ก็ประมาณเกือบเกือบสี่ห้ากิโลเนี่ยแหละ
โอเคโอเคขอ
ถ้าขึ้นดอยนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
สะพาน จึงจะต้องปั่นขึ้นไปอีก ขึ้นดอยแม่สลองก็จะเริ่มจากตรงนี้สะพานเนี่ยนะ น่าจะเป็นของพี่เบิ้มอ่ะ เดี๋ยวติดไปด้วยดีกว่าน่าจะเป็นของแกเนี่ย เพราะแกเห็นเป๊ปซี่มันอยู่ที่กับรถแกนะท้ายรถแกอยู่ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่อบตแม่สลองนอก เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว หมู่บ้านอยู่ข้างบนนี่แหละครับ โอ้โหชันที่หายช่วงแต่ขึ้นสะพานมันขึ้นอย่างเดียวแล้วแม่งชันมาก โอ้โห ตอนเนี้ยพี่เบิ้มแก แกก็จอดจอดจอดอยู่เป็นระยะแล้วแกแย่เลยแกก็บอกแกแย่แล้วแกไม่ไหวแต่ก็ให้กำลังใจกันมาผมคงจะลงไปช่วยแกเข็นไม่ไหวแล้วขาก็สั่น ก็ต้องเอาตัวรอดกันก่อนตอนนี้ เดี๋ยวจะรอพี่เบิ้มตรงนี้ก่อน อยู่ในกำมือแล้วน่าจะอีกสักไม่กี่เนินน่ะ ไม่ได้ หรือแกหายไปนาน แกอาจจะแย่แล้ว พอถอดโทรศัพท์มาแล้วเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเดินไปดูแกหน่อย ร้อนเอาหมวกก่อน เดินไปดูพี่เบิ้มว่าพี่เบิ้มเป็นยังไง พี่เบิ้มโซ่โซ่ พี่เบิ้มสู้ตาย พี่เบิ้มไว้ลาย สู้ตายพี่เบิ้ม มาแล้วนี่ไง ดอยแม่สลอง
ดอยแม่สลอง เสือเอเอาพามาเชือดอ่ะเอาพามาเชือดอ่ะทริปแรกก็เชือดเลยอ่ะ
อ่าน่ะขาแข็งต่อไปแข็งโป๊ก รู้หรือยังว่าแม่สลองเป็นยังไง
ระยะทางแค่นี้แม่งเขาจริง
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ มีกี่จังหวะโยก พี่เบิ้มโยก แล้วก็ เสียท่าล้มร่วงลงไปแล้ว เล่นเอาไอ้ นี่ที่ใส่
กระติกน้ำ
กระติกน้ำบิดบิดมาขัดกับบันได ตัดทิ้งแล้วตอนนี้ เอาไหม
คุณเอขึ้นไปเลยไม่ต้อง โอ้ย
เฮ้ยตัวตัวตัวช่วยชีวิต ไม่ปล่อยเบรกหงายไหลเลย ปล่อยเบรกไม่ได้เลย ลืมเอาขาขัดโอ้ยชีวิต เอาเอาจะถึงแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวไหมขาแข้งไปแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ขาเขินไงดูสะบัดสะเบิดดิมีอะไรเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห เรื่อยๆพี่เรื่อยๆไม่ไหวอย่าฝืนนะ ยังปั่นได้ครับ แปลว่า เรียนไอ้นี่มานะยูโดมาเนี่ย ม้วนหน้าโหฟุบปุ๊บเลย โอ้ย ร้านชา หงฉี มันจะยินดีต้อนรับก็ยินดีไปแต่ทำไมจะต้องส่งเราขึ้นเนินด้วยล่ะ เป็นเนินสุดท้ายนะพี่นะ น่าจะเป็นเนินสุดท้าย
ไปเลยคุณเอไม่ต้องห่วงไปเลยไปเลยเออ
ขาหมูมัน
ขาหมูมัน
เฮ้ยมันมันมันมีเหล้าของเหมือนเหล้าข้าวโพดนะผมเคยมากินนะแล้วไอ้เหล้าของของคนเขาหมักเอาบนดอยเนี่ย
เออ
เฮ้ยแล้ว มีนี่ว่าไวน์อยากกินไวน์ว่ะ
อืมอืม
ต้องดูต้องดูของกินของของกินขึ้นชื่อมากเลยแต่ตอนนี้
วางยาผมเลยอ่ะ
ตอนนี้อีกนิดนึงอีกเนินหนึ่งอีกเนินหนึ่ง
ป้ายยาเลยอ่ะ ไม่เนินนี้เนินสุดท้ายหรือว่าอีกเนินหนึ่ง
เนินนี้สุดท้ายเนี่ย อันนี้นับนะเนินชันนะถ้าไม่ชันไม่นับ
อ่า
นี่ไง
อ่า
นี่นี่ไงนันเนินชันนี่คือเนินสุดท้าย
อ่า
ถ้าไม่ชันไม่นับ
อ๋ออันนี้คือชันสุด
อ่าอ่าโอเคตามนี้พี่ ถึงแล้วถึงแล้วดอยแม่สลอง แต่ ก็เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ ร้านชาครับ มีสาวๆมานั่งบรรจุชานั่นแน่ หันมาพยักหน้าด้วย ไปแล้วพี่เบิ้ม ติคีรี แล้วเราก็มาถึง แม่สลอง เดี๋ยวเล่นป้ายก่อนเอ้ยหลักกิโลก่อน
夜吹着冰凉凉的风，你消失在人海之中，
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน อันนี้อยู่หน้าร้านอาหาร
我深爱着你，却与你相拥似场梦。想问今生有几许，我们的相遇怎是悲伤结局？情生有几许，人生的悲喜都不由得自己。我无悔爱过你，
ชวาบชวาบก็มาถึงแล้ว
无奈我这糊涂命运该怎么了断
โรงแรมสินแสอยู่นี่
思念？
สวัสดีครับ
诺言已变成了谎言。
เออวันนี้ขอนอนสบายๆหน่อยมานอนที่โรงแรมสินแส เพราะว่านอนลำบากกันมาหลายวันแล้ว แล้วก็พลังงานก็เริ่มหมดแล้วด้วย ชั้นล่าง ชั้นล่างใช่ไหม โอเค โอเค นี่ครับที่พักของเราคืนนี้ ก็สวรรค์ของเราแล้ววันนี้ ขอนอนที่มันเป็นผู้เป็นคนสักวันหนึ่ง อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วไปไหนต่อเนี่ย
เป็นร้านมันโถขาหมูมันโถครับ อร่อยที่สุดในแม่สลอง
นั่นเดินชมชุมชนนะ
ชุมชนด้วย ไป
หมู่บ้านสันติคีรีนี่ก็คือชุมชนชาวจีนห่อ บนดอยสูง ทำไมต้องเดินน่ะ
ฮะ
จักรยานก็มี
หมดแรงครับ กดบันไดไม่ไหวแล้ว
แปลว่าพี่สงสารจักรยานมันเหนื่อยมาเยอะแล้วพี่เลยให้มันพัก
ใช่ใช่
วางดอก
อันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นอะไรไม่รู้นี่เขาออกดอกสีแดงอ่ะหอมเออสีขาวอ่ะหอมนะ
อ๋อเอามาจากไหนอะ
มาจากบ้านนะข้างล่าง
แล้วมันก็แล้วมันจะแตกหน่อหรือเปล่า
แต่ เดี๋ยวแต่ดอกเยอะขนาดเลย
อ๋อ อ๋อ
ดอกนี่สีขาว
เดี๋ยวหน้าหนาวคงแตกหน่อมั้งเนี่ย โอ้โห
จางจางจางไปจะหื้อฟรีนะเอาไปจะไปซ่อนฟรีเนาะไปไปไปเลย ลองมาบอกเรา
ขาหมูมันโถ ร้านไหนแล้ว
ไปเลยนะไปโภชนาเลยนะ
เดินไม่ไหวอ่ะไกลอ่ะ มันทุกรสชาติจริงๆเลยเนี่ยมาดอยแม่สลอง
夜吹着冰凉凉的风，
เออร้านนี้ขึ้นชื่อป่ะ
你消失在人海之中，
โอเค แค่นี้นะเดี๋ยวพี่เดินเอง เดินไปไหนนะมันไกลเหรอ
我深深爱着你，
เหล้า เหล้ายางเหรอ เนี่ยเหรอ
却与你相拥似场梦。
ขาหมูมันโถนะโอเคโอเคเดี๋ยวไปรับ รับหมูมาให้หน่อยโอเคโอเค
想问今生有几许，我们的相遇怎是悲伤结局？情生有几许，人生的悲喜都不由得自己。
รายการอาหารเขา อันนี้ชื่อร้านมันนี้อะไรแนะนำเมนูหน่อยพี่
มีมันโถ
อันไหนมันโถอันนี้มันโถนะ
มันโถ
อ่า
อันนี้ขาหมู
อันนี้อะไร ขาหมูขาหมูยูนาน
ขาหมูยูนาน อันนี้ต้มจืดสาหร่าย
อันนี้อะไร โอ้โหอันนี้อะไร
ผัดเห็ดน้ำมันหอยเออผัดน้ำมันหอย
โอ้โห โอ้โห คือคือมันมาที่นี่มันต้องกินขาหมูมันโถนะไม่งั้นมาไม่ถึงนะพี่นะ
ครับ
แต่ผมยังจำชื่อร้านไม่ได้ร้านอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรพี่ทำอะไร
ฮะจักรยานครับผม
รักยิ่งกว่าลูกอีกเหรอ
รักยิ่งกว่าลูกอีกอะโอ้โห
เอามานอนด้วยนะ
โอ้โหไม่ได้หรอก รักยิ่งกว่าลูก